มาคุยถึงทีมรักผมบ้างนะบาเยิร์นมิวนิกนะครับ เมื่อคืนลงเล่นเกมบุนเดสลีกาเยอรมันนะ เป็นบิ๊กแมตช์นะครับ เจอกับทางด้านของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตจริงๆก็เตะเวลาเดียวกับคู่แมนซิตี้ลิเวอร์พูลแหละนะ ก็ดูคู่ๆไปแต่ ก็จริงๆเนี่ยถ้าถามเนี่ยช่วงครึ่งแรกเนี่ยเรียกได้ว่าพอได้แล้วก็พอมองเห็นภาพ แต่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจบเกมเนี่ยจะสามารถชนะได้ถึง 4-0 คือด้วยความที่พี่เสือเนี่ยนะครับเรียกว่าฟอร์มอาจจะไม่ถูกใจแฟนๆมาหลายนัดและ <laughs> ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วถูกไหมผมว่าใครเป็นแฟนเสือใต้ก็คงไม่แฮปปี้หรอกกับการที่จะมาตั้งรับ คือการเจอกับเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยอันดับ1เจออันดับ2เนี่ยยังไงก็ โอเคแหละมันต้องมีแท็กติกยุทธวิธีเพื่อเอาแต้มกลับออกมา แต่ว่า แหมคือถ้ามันไม่มีปัญญาไปง้างเท้ายิงใส่คู่แข่งเลย มันก็คงจะไม่ใช่เรื่องที่ดีนักนะครับ นะขณะที่กลางสัปดาห์ก็เล่นเพลย์ออฟถูกไหมกับเซลติกเสมอมา ก็เกมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะงั้นวันนี้เนี่ยจำเป็นอย่างมากที่จะต้องกลับมาเรียกความมั่นใจให้กับทีมอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็ดันมาเจอกับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตที่ก็เป็นอันดับที่3นะในตารางคะแนนบุนเดสลีกาปัจจุบัน ก็ โอ้โหครึ่งแรกเนี่ยเจอบีบยับเลยนะเพราะว่าท็อปมุลเลอร์เนี่ยเคยทำงานให้กับบาเยิร์นเหมือนกัน แล้วก็หลายครั้งก็เคยทำแสบนะคือแท็กติกเนี่ยชัดเจนแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าใช้คำว่าอะไรดี แรงไม่พอแล้วกัน นะเพราะว่าครึ่งแรกเนี่ยผมว่าบีบดีมาก แต่แค่ว่ามันไม่สามารถทำแบบเดียวกันได้นะแบบเต็มๆ90 นาทีแถม บาเยิร์นเนี่ยดีหน่อยที่ช่วงท้ายครึ่งแรกมาได้ประตูนำก่อนจากโอลิเซ่นะ คือผมว่าถ้าแบบสมมติจบครึ่งแรก 0-0 เนี่ยครึ่งหลังน่าจะยากกว่าเดิม แต่ก็มีโอกาสจะเป็นแบบเดียวกันเพราะว่าสุดท้ายแฟรงก์เฟิร์ตก็แรงหมดอยู่ดีเพราะว่าตอนท้ายเกมจะเห็นว่าเริ่มเปรี้ยแล้วนะตัวดีๆตัวที่เล่นดีอย่างกองหลังอย่างทางด้านของคริสเตนเซนหรือตูต้าอะไรเงี้ยคริสเตนเซนตัวที่หัวแตกนะ ก็เบาไปเยอะเมื่อเทียบกับในช่วงครึ่งเวลาแรก ก็แฮปปี้กันไปครับแฟนพี่เสือครับก็จะมีเรียงหน้ายิงนะโอลิเซ่อีโตะปลดล็อกประตูแรกได้นะคือเจ็บไปนานใช่ไหมแล้วก็จะมีมูเซล่า solo goal โอ้โหว่าหลายๆคนแม่งโคตรชอบจังหวะนี้นะแล้วก็ปิดด้วยสุดท้ายแซดเกนาบรียิงลอดขาเควินทรัปเข้าไปก็จบเกมนะบาเยิร์นก็ยังคงเป็นจ่าฝูงบุนเดสลีกาต่อไปพยายามทิ้งห่างนะอันดับที่2อย่างเลเวอร์คูเซ่นให้ได้นะครับก็รอติดตามกันต่อกับการลุ้นแชมป์บุนเดสลีกาในฤดูกาลนี้ครับ